ไปติดตามการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันครับ ประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรนะครับเผยการคัดค้านการขอประทานบัตรทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมของบริษัทเอกชนน่าจะประสบความสำเร็จหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าอาจจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและโบราณสถานในพื้นที่ครับ ในการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและรับฟังข้อมูลเรื่องการคัดค้านการขอประทานบัตรทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนของบริษัทเอกชนที่ศาลาประชาคมหมู่ที่แปดบ้านซำขามตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นของคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรโดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ร่วมให้ข้อมูลซึ่งตัวแทนประชาชนเล่าว่านะครับการขอประทานบัตรโรงโม่หินของเอกชนในพื้นที่ ห้าสิบแปด ไร่หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวาที่บ้านน้อยพรสวรรค์ตำบลนาหนองกุ่มอำเภอชุมแพถึงแม้จะไม่ใช่พื้นที่ของตำบลดงลานแต่ผลกระทบจากการทำโรงโม่ขอไปครับแต่ผลกระทบจากการทำโรงโม่หินจะกระทบโดยตรงต่อประชาชนในพื้นที่ตำบลดงลานนอกจากนี้นะครับในพื้นที่ป่าซำขามซึ่งเป็นพื้นที่ของการขอประทานบัตรยังเป็นป่าต้นน้ำสำคัญและยังมีโบราณสถานในพื้นที่ซึ่งหากมีการดำเนินกิจการต้องได้รับผลกระทบแน่นอน
ด้านนายพูนศักดิ์จันจำปีประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรกล่าวภายหลังการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าการยื่นคัดค้านของประชาชนในพื้นที่น่าจะประสบความสำเร็จเพราะมีข้อมูลที่เห็นได้ชัดนะคะว่าการขอประทานบัตรของบริษัทเอกชนมีมติที่ขัดต่อระเบียบหลายข้อซึ่งในอนาคตจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขในเชิงนโยบายในโอกาสต่อไปค่ะเราไปฟังเสียงท่านพูนศักดิ์จันจำปีกันค่ะ
ครับในส่วนการขอประทานบัตรของเมืองหินและก็โรงโม่นะครับ เเราต้องดูหลายๆมิติประกอบกันนะครับคือเราไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องการขออนุญาตอย่างเดียวซึ่งเฉพาะถ้าหากดูเรื่องขออนุญาตอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะออกประทานบัตรได้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ปัญหามิติอื่นๆที่เราควรจะต้องนำมาประกอบในการพิจารณาอนุญาตนะครับก็มียกตัวอย่างเช่นมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับผลกระทบของการทำงาน ในเรื่องของฝุ่นเรื่องของแหล่งน้ำนะครับมิติในเรื่องของ การมีส่วนร่วมของชุมชนอันนี้เราต้องคำนึงถึงให้มาก เคสที่นี่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหลายเคสในระดับประเทศที่ผมคิดว่า เราคงต้อง มาแก้ไขในเชิงนโยบายแล้วนะครับวันที่สิบสอง เดือนนี้นะครับสิบสองมิถุนายนเราได้เชิญทางอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เพื่อให้ท่านเนี่ยเข้ามารับทราบประเด็นปัญหาซึ่งตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เฉพาะแค่ที่ขอนแก่นนะครับมีที่ชัยภูมินครสวรรค์ และอีกหลายๆจังหวัด ซึ่งหลายๆจังหวัดเนี่ยมันก็รวมๆกันแล้วเนี่ย ผมคิดว่า มันกลายเป็นประเด็นเรื่องของ การบริหารจัดการในเชิงนโยบายแล้วนะครับเราเราเลยมองกันว่าถ้าหากเราสามารถที่จะ จัดทำ ระเบียบปฏิบัติ อย่างเช่นถ้าหากการขอประทานบัตรมีพื้นที่ตั้งอยู่ในเขต ลุ่มน้ำในเขตน้ำซับในเขต